สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวชีวิตการใช้ชีวิตอยู่คอนโดเซียร่านะครับ พร้อมกับเพื่อนอีกสามคนนะ อันนี้เพื่อนชื่อไทม์นะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เพื่อนชื่อนายนะครับ อันนี้เพื่อนชื่อกาวครับ เซียร่านี่คือห้องก็ดีกว้างครับ แล้วก็วิวดีนะครับ ตัดภาพมาอยู่ในห้องนะ ที่มาของคำว่า คนคอนโดห้องหรู คนสถุนนะครับ อันนี้คือภายในห้องน้ำนะครับ อุ้ยหัวฟูมาก เรามาดูในตู้เย็นกันดีครับกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่อยู่ในตู้เย็นก็จะประกอบไปด้วย นมนะครับ ไข่ไก่ ชีสบอล อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ที่สายขาดแล้วก็แล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วก็วางกองไว้ฮะอย่างทุเรศแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับรีการรีวิวคอนโดหรูย่านศรีปทุมนะครับ ก็สอนให้รู้ว่าคอนโดสถุนของจริงเป็นยังไง แล้วเจอกันครับ